ป่วยค่ะ วันนี้ป่วย เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี อาการคือ ไอ คันคอ คันคอมาก แล้วเสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนชัดเจนมาก ตื่นเช้ามาเสียงเปลี่ยนชัดเจนมาก หนาว ปวดตามเนื้อตามตัว แล้วก็ปวดหัวมาก ตอนนี้คือปวดขมับมาก พยายามกินยาแก้ปวดตามเวลา และที่ขาดไม่ได้ก็คือยาต้านเนาะ ยาต้านไวรัส ที่ต้องให้กินให้ครบคอร์สของเขาอะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทรมานคือ อยากกินนู่นนั่นนี่ แต่ว่ามันกินไม่ได้ มันเบื่อ กินน้ำไปก็อ้วก อยากกินอะไรร้อนๆ กินเข้าไปก็อ้วก ตอนนี้คือปวดหัว แต่ถือว่าโชคดีที่ว่ายังเป็นไม่หนักมาก คนอื่นเขาเป็นหนักมาก นอนซมตื่นไม่ไหวนู่นนี่นี่ อันนี้นี่แค่รู้สึกว่าคันคอ ไอ ไม่อยากอาหาร กินไม่ได้ เบื่ออาหาร กินแล้วก็อ้วกออก แล้วก็ปวดหัว ปวดหัวมาก ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน เฟลไปสายพันธุ์บี